ครอบครัวแตก ไม่มีเงินไม่มีงาน ความทุกข์ประเดประดังถาโถม แล้วชีวิตผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ ชีวิตที่แบบ ดำดิ่งสุดๆของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครหลายๆคนนะคะที่กำลังที่ชีวิตตอนนี้กำลังมีปัญหา หรือกำลังเกิดความทุกข์เกิดความท้อแท้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยนะคะ คือว่าเมื่อปีปลายปี63นะคะ สถานการณ์โควิดนะคะก็เลยทำให้บริษัทปิดตัวลงนะคะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะบริษัทปิดแล้วนะคะงานก็ไม่มีทำแล้ว เงินในบัญชีก็ไม่ได้มีมากมายนะคะมีเงินอยู่ในบัญชีไม่กี่หมื่นบาทนะคะแต่เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมากมายนะคะยังจะบัตรเครดิตค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าลูกไปโรงเรียนค่าเทอมนะคะ นะมันมีสารพัดค่านะคะ จะทำยังไงก็เลย ตัดสินใจไปเรียนนวดแผนไทยนะคะ เรียนนวดแผนไทยได้ สามอาทิตย์นะคะ หมดไป 3,500 นะคะพอนวดเสร็จแล้วก็เลย มาโพสต์ในไลน์หมู่บ้านนะคะรับนวดตามบ้านนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็มีคนสนใจนะคะที่แบบ จะโทรเข้ามานัดจองคิวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปนวดให้นะคะเพราะว่า ค่านวดก็ไม่แพงค่ะชั่วโมงละ150อย่างเงี้ยบางคนก็นวดชั่วโมงนึงบางคนก็นวด2ชั่วโมงอย่างเงี้ย นวดนานๆไปเราก็เริ่มจะมีลูกค้าประจำนะคะก็คือไปนวดเกือบทุกวันนะคะ รายได้จากการนวดก็โอเคนะคะเพราะว่าเราได้รับเงินเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็วันละ300นะคะอย่างที่ไม่ได้เลยอะแต่มันก็ได้ทุกวันเพราะว่า เดือนหนึ่งนะคะก็ได้อยู่ประมาณเกือบ 13,000 14,000 นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งถ้าเกิด ช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยจะมีคนมาโทรมาตามไปนวดแบบเยอะมากนะคะเพราะว่าบางวันนี่นวดถึงแบบ11ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไปเงี้ยลูกค้าโทรตามเราไปนวดเงี้ยแล้วเขาก็เห็นว่าเรานวดดีอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรตามเพื่อนเข้ามาอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เพื่อนข้างบ้านเงี้ยทำอะไรเหรอเงี้ยพอบอกฉันกำลังนวดอยู่ขอนวดด้วยสิอยากนวดอยากนวดอย่างเงี้ยเขาก็จะนวดเงี้ยเราก็จะได้ลูกค้านะคะและชีวิต ก็เล่นตลกนะคะ ตกงานงานไม่มี ยังจะมาทำให้ครอบครัวแบบมีปัญหาอีกนะคะ คือสามีมาสารภาพนะคะว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น แล้วยังไงอะ ชีวิตมันก็เลยต้องแบบ ต้องแยกย้ายอะค่ะ อันนี้คือจะขอแบบไม่ไปพาดพิงถึงอดีตสามีนะคะ ก็คือแค่ให้รู้ว่า เราไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ก็เลยต้องแบบต้องแยกทางกัน ไปนวดก็ยังคงนวดอยู่นะคะ นวดได้อีกสักไม่กี่เดือนนะคะ โควิด ก็มาระบาดหนักอีกนะคะ ลูกค้าก็กลัวเราก็กลัวนะคะ ก็เลยต้อง ยุติการนวดลงนะคะ คือไม่สามารถที่จะแบบ ไปนวดต่อได้ แต่ช่วงเนี้ยเราก็ไม่รู้ชะตาชีวิตเนาะว่าจะยังไง แต่เราต้องกินต้องใช้ เราต้องมีเงินอะ จะทำยังไงได้อะคะก็ต้องออกหางานนะคะ จะมานั่งมานอนรอโชคชะตารอให้ดวงมาช่วย มันก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องไปหางานทำก็พยายามสมัครงานนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดมันก็ยากนะ เพราะว่าบริษัทหลายๆที่เขาก็ปิดตัวลงเนี้ย แล้วพนักงานเขาก็โอ้โหเกาะเก้าอี้กันแน่นนะคะ ไม่มีใครที่จะอยากแบบตกงานอ่ะ เพราะตกงานแล้วมันจะหางานยากไง เราก็ไปสมัครก็ดูทุกสิ่งอย่างนะ ดูในอินเทอร์เน็ต ดูไปจัดหาแรงงานอะไรก็ไปหมดนะคะ แล้วก็ อายุเยอะแล้ว จะไปสมัครงานก็ไม่ได้ บริษัทตอนนี้ก็ไม่มีใครรับ ก็เลยไปหา เป็นธุรการตามที่ดูแลอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไปสมัครเนี่ยเขาก็ไม่รับ เหตุผลก็คือว่า คุณประสบการณ์คุณน่ะคุณทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลมาเกือบ20 ปี คุณจบปริญญาตรีคุณจะมาทำงานอย่างนี้ได้ยังไง คุณก็ต้องไปทำงาน บุคคลเป็นไปทำงานผู้จัดการ แล้วเราก็คิดนะเอาเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากไปทำแต่มันหาไม่ได้มันอายุเยอะ งานอะไรอ่ะเราก็ทำได้หมดเราไม่ได้เกี่ยงงานไง แต่คือแบบว่า มันไม่ได้เขาไม่รับหางานไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะคะตอนนี้นะคะ ผ่านไป1 เดือนก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองนะว่าโอ้โหถ้าเกิดเราแบบปล่อยชีวิตเราไปแบบเนี้ย ไม่ได้แน่นะคะ เพราะ อนาคตลูกอีกล่ะตัวเราเองมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่อนาคตของลูกอ่ะ แล้วลูกก็จะเป็นคนที่เขาชอบเรียนหนังสือมากนะคะ โรงเรียนนี่ไม่อยากจะหยุดเลยนะคะผลการเรียนของเขาก็เป็นอันดับหนึ่งมาตลอดอย่างเงี้ยเราก็เลยมาคิดมีหนทางเดียวที่เราจะแบบมองเห็นอนาคตของลูกก็คือ เราต้องหาสามีฝรั่งนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะมีสามีหรอกค่ะแต่คือเราอยากมีคนดูแลอยากมอบอนาคตที่ดีให้กับลูกนะคะ ก็เลยแบบ คุยกับลูกแต่ เรื่องที่แยกกับสามีเนี่ยเรื่องนี้คือเราจะแยกกันแบบเงียบๆไปค่ะไม่มีใครรู้นะคะแบบทั้งญาติเราญาติเขาอย่างเงี้ยหรือลูกเงี้ยก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าเราไม่เคยมีการทะเลาะกันนะคะเราก็เลยตัดสินใจคุยกับลูกนะคะว่า เดี๋ยวนี้ คุณแม่กับป๋าเนี่ย ตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันนะออกัสก็เห็นเพราะว่า พ่อกับแม่นะคือไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราห่างกันเกินไปมันก็เลยทำให้เราอ่ะกลายเป็นแบบว่า ไม่รักกันเหมือนเดิมเราก็เลยตกลงที่จะเป็นเพื่อนกันลูกก็เข้าใจ เราก็เลยคุยกับลูกว่าเนี่ยตอนนี้คุณแม่ก็ไม่มีงานทำนะ ฉะนั้นนะถ้าเกิดจะเป็นไปได้ไหมถ้าคุณแม่จะหาแฟนฝรั่งลูกก็สนับสนุนนะคะเพราะว่าลูกแบบคืออยากมีอนาคตที่ดีไงเราก็โอเคเข้าเว็บเลยค่ะ เข้าเว็บหาฝรั่งนะคะ ก็คุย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 เยอะค่ะเป็น50คุยเป็นแบบคุยเป็นร้อยคนเลยค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงที่เราคุยกับฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าเราจะมาตั้งหน้าตั้งตาคุยกับฝรั่งนะคะเราก็ต้องหางาน ก็เลยต้องออกไปหางานเหมือนเดิมนะคะก็เลยคิดในใจว่าอย่างน้อยแบบทำงานอะไรก็ได้ขอให้ได้มีเงินนะก็เลยไปสมัครทำงานเป็นแม่บ้านนะคะเขาก็รับนะคะเพราะอายุ50กว่านี่แม่บ้านยังได้อยู่ไง ก็ไปได้บริษัทที่เป็น subcontract ที่เขาทำให้กับบริษัทใหญ่ใน แถวเทพารักษ์นะคะมีพนักงานเป็นหมื่นกว่าคนนะคะ ก็ได้บริษัทนี้แล้วก็ไปทำงาน เขาก็ให้เข้ากะกลางคืนเข้า6 โมงเลิก6 โมงเช้านะคะบังคับโอ3 ชั่วโมงนะคะทุกวันนะคะไปทำงานแม่บ้านนะคะเขาก็เห็นว่าเราตัวเล็กนะคะเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้ให้เราไปทำงานหนักอะไรมากมายไม่ต้องไปล้างห้องน้ำอะไรพวกนี้ค่ะก็ไปอยู่ที่แผนกล้างจานนะคะก็จะมีหน้าที่ล้างแก้วนะคะมันจะมีล้างแก้วล้างจานล้างถาดอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ว่าก็ต้องล้างตลอดนะคะเกือบทั้งคืนนะเพราะว่าพนักงานเขาเยอะไงเขาก็จะเลยจะสลับเบรกนะคะเราก็เลยต้องมีจานพนักงานก็จะเอาจานมา ไว้ในที่ล้างค่ะเราก็มีหน้าที่แค่ล้างล้างล้าง นะคะแต่บางวันก็ไม่ได้ว่าจะทำหน้าที่นี้หน้าที่เดียวนะคะบางวันก็ต้อง คนไม่มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกไปกวาดตรงที่แคนทีนนะคะที่โรงอาหารน่ะ พนักงานกินเสร็จก็ต้องเก็บเก้าอี้แล้วก็ต้องกวาดพื้นถูพื้นเขาก็จะต้องมีเวลาของเขาอะนะคะแล้วก็ตามชั้นตามล็อกเกอร์ที่เขาใส่อะไรเราก็ต้องไปเช็ดไม่ให้มีฝุ่นเนี้ยบางทีแบบเจ้านายเขาก็จะเดินเอามือลูบเนี้ยก็คือแบบจะสะอาดมากนะคะเราก็จะแบบเหนื่อยมากเช่นกันนะคะแต่นะคะโชคก็ไม่ใช่ว่าจะแบบโหดร้ายกับเรา เสมอไปนะคะ มันจะเป็นกฎแห่งจังหวะนะคะกฎแห่งจังหวะชีวิตกฎแห่งแรงดึงดูดกฎ พลังจักรวาลนะมีจริงนะคะอันนี้เชื่อค่ะ นะคะอันนี้เชื่อ 100% เลยค่ะเชื่อมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะนั่นแหละเพราะว่าเราจะคิดดีเราจะพูดดีเราจะแบบว่าเราจะคิดแต่สิ่งดีๆเราจะไม่เอาพลังลบมาใส่ตัวเราไงเราจะต้องคิดแต่เรื่องบวกเข้าตัวเราเงี้ยพอเราคิดดีเงี้ยเราก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะแต่ถ้าเกิดเราคิดแต่โทษนั่นโทษนี่โทษโชคชะตาโทษคนอื่นไม่มองดูตัวเราเองไม่ยอมทำมาหากินเนี้ยนะคะอันนั้นเราก็จะได้แต่สิ่งแย่ๆเข้ามานะคะอันนั้นถ้าเกิดใครแบบเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็ขอให้สู้นะคะขอให้คิดในแง่บวกไว้ค่ะคิดว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเราต้องดีขึ้นอ่ะเพราะคนโชคร้ายมันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องโชคร้าย เป็นตลอดชีวิตนะคะมันมีช่วงของจังหวะชีวิตค่ะอันนี้ช่วงนี้เราดีนะคะบางทีเราก็อาจจะ เราดีสุดเนี้ยเราอาจจะต่ำลงมาสุดอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงของจังหวะชีวิตนะคะ นั่นแหละก็นี้ก็ชีวิตของเราก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่ามีคนเขาก็คือแบบ รู้จักไงเขาก็เลยมาแนะนำว่าสนใจที่จะไปทำงานกับเขาไหมเขาแบบเปิด เว็บออนไลน์ขายของอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เราไปเป็นแอดมินตอบเพจแต่ต้องอยู่ช่วงกลางคืนนะเราก็คิดว่าช่วงกลางคืนก็ยังดีเราไม่ต้องไปแบบเดินทางไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่บ้านกินอาหารที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเสียค่า อะไรเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่มีลูกค้าเราก็นอนได้พอมาเป็นแอดมิน ทำงานออนไลน์ก็สบายขึ้นนะคะมีเวลามากขึ้นนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่บ้านไงเราจะทำอะไรตอนไหนก็ได้จะ ทำงานบ้านอะไรก็ได้คือถ้าเราได้ยินเสียงลูกค้าเข้าเงี้ยเราก็ไปรับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอคอมตลอดเวลานะคะทำผ่านมือถือก็ได้ค่ะนั่นแหละแล้วก็สบายขึ้นก็มีเวลาที่เราจะแบบว่า คุยกับ ฝรั่งมากขึ้นนะคะแล้วเวลาของเราเราไม่ได้นอนกลางคืนไงแล้วฝรั่งเวลามันก็ต่างกันไง เนาะมันก็แบบว่าของเราเป็นตอนกลางคืนของเขาก็จะอาจจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นอย่างเงี้ยเราก็แบบมันทำให้เวลามันแบบว่า มันเหมาะกันมากอ่ะนี่เนี่ยมันเป็นจังหวะของชีวิตเนี่ยที่มันแบบลงตัวไงมันก็ทำให้เราแบบได้แบบคุยกับผู้ชาย ต่างชาติมากขึ้นนะคะนั่นแหละแล้วก็ครั้งแรกๆก็โอ้ท้อเหมือนกันนะคะแบบเจอแต่ไอ้พวกสแกมเมอร์เจอแต่ไอ้พวกแบบ scam เนี้ยจนแบบเจอจนแบบว่าประสบการณ์นี่แบบโอ้มึงมารูปไหนแบบจับได้หมดนะคะว่ามันเป็นสแกมเมอร์นะเราคือแบบ ฉันไม่ได้โง่นะแบบอะไรอย่างเงี้ยนะมันรู้อะว่าไอ้นี่คุยแบบเนี้ยเป็นสแกมเมอร์ไอ้โปรไฟล์แบบเนี้ยเป็นสแกมเมอร์ มันรู้เลยอะค่ะอันนี้ถ้าเกิดแบบใครที่เดินสายฝออยากได้คำแนะนำอะค่ะก็ทักเข้ามานะคะแบบ จะช่วยค่ะจะช่วยแนะนำให้อันนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะก็คือแบบอยากช่วยเหลือค่ะเพราะว่าเคยผ่านตรงนี้มาเยอะแล้วไงนะคะนั่นแหละก็ เลยมาเจอคนแรกก็มาเจอคนเบลเยียมนั่นแหละค่ะ นะคะที่เคยพูดไปแล้วนะคะ นั่นแหละแล้วก็คุย กันแล้วก็โดนเทนะคะ ก็แบบช็อกไปนั่นแหละ3 วัน สรุปแล้วก็ต้องเข้าเว็บหาผู้ชายคนต่อไปนะคะหลังจากที่โดนเทนะคะ ก็คนแรกก็ไปเจอ นอร์เวย์แล้วก็คนแบบสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยดีมากนะคะ แบบโสดแบบโปรไฟล์ดีมากอ่ะ อันนี้ก็ แต่คนมันไม่ใช่เป็นคู่กันนะคะมันก็เลยแบบว่ามีอันให้ต้องแบบว่า พลาดกันไปอะนะคะอันนี้เดี๋ยวถ้าอยากรู้นะคะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นของคน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ นั่นแหละก็เล่นแล้วก็มาเจอ คนเดนมาร์กก็คือเจอสามีนี่แหละค่ะ ก็เลยแบบว่า ทำให้เราแบบว่าได้มาอยู่ณที่นี่คือเราเจอคนดีแล้วก็อยากจะขอบคุณแบบนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะนะคะว่าถ้าเราแบบว่าสามีไม่ทอดทิ้งเรา เราก็จะไม่มีวันได้เจอแบบสามีณปัจจุบันนี้นะคะ